สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เข้าสู่กลางสัปดาห์กันอีกแล้ว แต่บอกเลยค่ะ ว่าข่าวร้อนแรงเลิศยังมารอคิวอีกเพียบกับข่าวนี้ไงคะ
ปลื้มปริ่ม happy หน้าบานเว่อร์ในชั่วโมงนี้ก็คงไม่มีใครเกินซุปตาสุดแซ่บชมพู่อารยาที่หนุ่มน็อตวิสรุตเพิ่งจะจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนเพชรเม็ดเป้งสุดแสบตาขอแต่งงานไปหมาดๆและล่าสุดสาวชมพู่ก็ได้เผยถึงโมเมนต์วินาทีสุดฟรุ้งฟริ้งที่เจ้าตัวบอกว่าต้องจดจำไว้ในความทรงจำที่ดีของตัวเองอีกหน้าหนึ่งเลยทีเดียว
ก็ดีใจแหละก็ตื้นตันแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะหน้าก็จะทรงแบบเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ เก็บทรงหน้าไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยก็เฉลยไปได้ปอหนึ่งแต่ชมก็รู้ว่าตอนนี้คำถามที่เจอบ่อยก็คือว่าวันที่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้ารู้ก็คงรู้พร้อมกันหมดแหละค่ะ ก็คงบอกไม่ปิดบังอยู่แล้ว เพราะว่าก็อยากให้ไปร่วมงานกันอยู่แล้วค่ะสำหรับสื่อสำหรับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งอยู่แล้ว
กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ Single Lady เพราะเคยมีแฟน หลังซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา เคยประกบคู่กับหนุ่มเป้อารักษ์มาแล้วในละครแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา แถมหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งระหว่างสองต้าอ้ำเคยรัก อย่างต้าบาร์บี้และหนุ่มต้านาวินต้า อดีตแฟนหนุ่มซะด้วยแหมว่าแต่งานนี้หนุ่มแอมมีหึงบ้างปะจ๊ะอ้ำ
โอ้ยก็รู้จักกันมานานมากแล้วค่ะ ก็มีความสนิทสนมกัน พอสมควร เพราะฉะนั้นการร่วมงานก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ก็เหมือนกลับมาเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย
มีหยอดกันด้วยบนเวที
แซวเล่นค่ะเพื่อความสนุกสนานอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้บอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นน่ะ เราจะไม่ทราบว่ามีใครบ้าง
พอพี่แอมทราบแล้วตัวพี่แอมเองแบบมีแซวๆกันบ้างไหมพี่แบบว่า
ไม่ได้แซวค่ะ ก็ทำงานกันปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านตลกชื่อดังโกติอารามบอยที่มาร่วมงานเดียวกันก็ถึงกับน้อยเพราะโดนชาวโซเชียลเหน็บว่าเป็นหนุ่มเจมส์จิรายุหรือเปล่าถึงได้ลงรูปคู่กับแฟนสาวให้เป็นปริศนาเปิดนิดปิดหน่อยและไม่ยอมให้เห็นเต็มๆสักทีทำเอาเจ้าตัวเสียเซลล์ไม่น้อยแต่ก็บอกว่าขอเวลาอีกสักหน่อยรับรองว่าจะหวานไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียว แม้จะมีข่าวของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์กับสาวโมมนชนกออกมาบ่งบอกถึงสถานะความสัมพันธ์ว่ากำลังแอบ love กันอยู่ซึ่งทั้งคู่ก็ยังปากแข็งไม่ตอบตรงๆสักทีอะแต่ล่าสุดมีข่าวแว่วมาว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหนุ่มบี้ได้พาสาวโมไปฝากตัวไปหาคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มบี้ที่เชียงใหม่มาซะด้วยอ้าวตกลงว่าสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ขยับเลเวลมากกว่าเดิมหรือยังคะ
ความสัมพันธ์ไม่ได้มากขึ้นหรอกครับ เราเป็นเพื่อนกันสนิทกันยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คบกันมานานไม่มีขยับไม่มีแบบเพิ่มขึ้นเลยเหรอ
คบกันมานานหมายถึงว่าอะไรเขาเป็นเพื่อนนะ สบายสบายไม่ได้ขยับอะไรหรอก
หนุ่มบี้เรื่องรักยังกักอยู่ผิดกับหนุ่มหล่อโดมปกรณ์ลำเรื่องความรักกับสาวเมทันเปิดเต็มร้อยแถมกำลังสดใสหัวใจเป็นสีชมพูสุดๆแต่เรื่องที่ทำให้หนุ่มโดมกำลังนอยก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่ายเพลงของตัวเองประสบปัญหาขาดทุนงานนี้เจ้าตัวก็บอกว่ายังไงก็จะสู้ให้เต็มที่
<laughs> ขาดทุนอยู่แล้วล่ะครับท้อไหมจริงๆเราทำตามฝันจริงแต่เราก็แอบหวังนะครับว่ามันจะต้องได้วงการมันจะต้องดีขึ้น
ท่านเขามีคำพูดอะไรที่แบบเป็นกำลังใจให้เราบ้างคะพี่โดม
กำลังใจตอนนี้ก็คงได้แต่ support กันอะไรอย่างเงี้ยคอยอยู่ข้างๆกัน
ยังคงเจอมรสุมข่าวเช้าอย่างต่อเนื่องแหมถ้าเป็นคนอื่นต้องโบกมือ bye bye อำลาวงการไปแล้วแต่ว่านางเอกสาวนักสู้บางระจันวาวานิชารีก็ don't care ขอเชิดใส่เพราะถึงจะเฉาแค่ไหนก็มีงานละครไม่เคยขาดจนข่าวเมาส์ทั้งหลาย tag team กระพือข่าวอีกระลอกว่าที่สาววาวาฆ่าไม่ตายเป็นเพราะได้ back ดีมีผู้ใหญ่รุ่นเดอะหนุนหลังงานนี้สาววาวาเลยขอโลกสวยแบบใสๆกับดาวกระจายมาว่า
ค่ะก็เรื่องพวกนี้มันก็เหมือนฟ้าฝนนะคะเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับมันแล้วก็ผ่านมันไปค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่ผ่านมาเราปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีนะคะก็ทำงานของตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดตั้งใจทำงานที่เรารักมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีประเด็นไหนฮอตอีกบ้าง ไฮไลท์มาเร็ว
พี่กับพี่หนุ่ยรักกันก็ไม่เคยบังคับกันนะ
สุขภาพผมหลังเหลือมันไม่ดีมันต้องกายภาพบำบัดด้วย
ร่วมกระจายข่าวโดยน้ำผลไม้ผสมเนื้อส้มตราดีโดเพาชี่
งานนี้แซ่บเวอร์ก็พี่มาช่าควงพี่หนุ่ยอำพลขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ว่าแต่อยากเห็นเขาสองคนเล่นละครกันบ้างเนาะ
กว่าจะโคจรมายืนให้สัมภาษณ์คู่กันได้เป็นเวลากว่า10 ปีเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตคู่สามีภรรยานักร้องมาชากับร็อกมือขวาหนุ่ยอำพลเมื่อวานนี้ก็ทำเอากองทัพสื่อมวลชนมารอกันเพียบระหว่างที่ทั้งคู่มาซ้อมร้องเพลงที่จะขึ้นด้วยกันอีกครั้งในคอนเสิร์ต The Masterpiece 30 ปีนิติพงษ์หอนาคแม่กลับมายืนให้สัมภาษณ์คู่กันก็ต้องตอบเรื่องลูกชายน้องกายนวพลล่ะค่ะว่าหลังจากสึกออกมาแล้วลูกชายดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ก็โอเคนะครับผมว่าเขา ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะการเป็นลูกผู้ชายได้บวชเรียนมันก็ดีนะ
ที่ผ่านมาน้องมีแนะนำให้เพื่อนรู้จักเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยไหม
คือผมรู้จักแฟนน้องกายทุกคนนะ มากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ก็ยังไม่ทราบนะคะเพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำหรับพี่นะพี่หนุ่ยคิดไงไม่รู้แต่พี่กับพี่หนุ่ยรักกันก็ไม่เคยบังคับกันนะ ตอนเลิกก็ไม่ได้บังคับกันนะ
วัยตอนนี้ต้องทำงานหรือเปล่า ก็ทำงานก่อนแล้วก็ รักเดี๋ยวรักใครพ่อก็รักด้วยอยู่แล้ว
ทำเอาแฟนละครบ่นคิดถึงกันยกใหญ่สำหรับพระเอกโป๊ปธนวัฒน์ที่กว่าจะมีละครออกมาให้ได้ชมกันทีก็ต้องรอกันเป็นปีๆแถมทุกวันนี้ก็มีพระเอกรุ่นใหม่แจ้งเกิดกันแทบทุกวันแม่ก็ไม่รู้ว่างานในหนุ่มโป๊ปจะมีแอบน้อยบ้างไหมนะที่ปีนี้งานน้อยด้อยกว่าพระเอกคนอื่น
อ๋อไม่หรอกเพราะว่าจริงๆผมก็ตั้งใจจะพยายามไม่ถ่ายสองเรื่องชนกันเพราะว่า เวลาพักมันน้อยแล้วก็ สุขภาพผมหลังเหลืองมันไม่ดีต้องกายภาพบำบัดด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลย แต่ถ้าสมมุติว่า เรื่องนี้จะจบเรื่องนี้จะต่ออะไรเงี้ยโอเค
สวัสดีค่ะ มาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใสสุขภาพดีกันนะคะ วันนี้จะก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปชิลกันที่หัวหิน แต่งานนี้จะคงฟินสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามีสามหนุ่มหล่อไปร่วมทริปด้วย งั้นอย่ารอช้าเราไปกันเลยเนาะ
เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้สาวจอยก็ขอลันลาไปสัมผัสบรรยากาศฟ้าสวยทะเลใสในทริปแรลลี่เส้นทางกรุงเทพหัวหินพร้อมผู้โชคดีกว่า 15 ครอบครัวในกิจกรรม Mega We Care Happy and Healthy Family Trip ครั้งที่ 2 แรลลี่สุดสนุกสุขภาพดีแบบ Exclusive แม่ต้องบอกว่างานนี้ยังได้3หนุ่มหล่อสุขภาพดีสนยุคเกรทวรินทร์และเป๊กเปรมณัชมาร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานอีกด้วย
เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมวันนี้
สนุกค่ะ คือเป็นวันเด็กด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยนะคะ ก็เห็นแบบคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาเที่ยวทุกคนแบบมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกมากครับผม ทุกคนได้มีกิจกรรมมีส่วนร่วมกันนะครับ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวครับผม
เป๊กล่ะ
ครับก็มีความสุขครับ
มีความสุข
ถ้ามีความสุข entertain ให้คนอื่นเขามีความสุขคนอื่นก็มีความสุขด้วย
ก็ไปยิงปืนนะแล้วทำให้เราแบบรู้สึกคิดถึงวัยเด็กที่เราเคยไปยิงปืนอะไรเงี้ยทุกคนร่วมสนุกกันเราก็สนุกไปด้วย
ปกติดูแลตัวเองกับคนในครอบครัวยังไงบ้าง
ผมเนี่ยจะมีวันครอบครัวอยู่วันหนึ่งคือวันอาทิตย์ถ้าเกิดวันอาทิตย์ไหนที่ผมไม่ถ่ายละครอะไรเงี้ยผมก็จะไปกินข้าวกับที่บ้าน
ครอบครัวส่วนจะเป็นครอบครัวสุขภาพนะครับจะพากันไปออกกำลังกายนะครับพาไปกินอาหารดีๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นเหมือนเภสัชกรประจำครอบครัวนะครับผมจะคอยหาอาหารเสริมดีๆหรือว่ายาตรงไหนถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนหามาให้นะครับ
นอกจากสนุกกับกิจกรรมต่างๆแล้วในช่วงค่ำคืนผู้ร่วมทริปยังได้อิ่มเอมกับมินิคอนเสิร์ตของนักร้องเสียงดีเจนนิเฟอร์คิมอีกด้วย และในเช้าวันใหม่คณะแรลลี่ยังได้ร่วมทำบุญตักบาตรพร้อมรับฟังธรรมะดีๆเรียกว่าทริปนี้ได้ทั้งความสนุกสุขภาพดีและยังอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ
ช่วงหน้าซุปตาคนไหนจะโดนหยิกหยอกกันบ้างไปพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่ง
ร่วมกระจายข่าวโดย ใหม่ ลอรีเอะ Super Gentle Plus
เบรกข่าวแซ่บแล้วไปพักชิมของอร่อยกับสาวไมค์กันเนาะ
ช่วงอร่อยน่าดู สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโอเฮิร์บชารสมะขามผสมไฟเบอร์เจอทีไรก็มากับความสดใสตลอดสำหรับสาวสวยหุ่นดีมายณภัสสิดาราและพิธีกรมากความสามารถ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องรูปร่าง โดยการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเสมอ วันนี้เลยมาทานอาหารญี่ปุ่นซูชิสายพานที่เกนกิซูชิค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีไอเดียเก๋ๆในการให้บริการนะคะ เป็นแบบ self-service นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะเลือกสั่งอาหารได้เอง เสร็จแล้วอาหารก็จะมาทางสายพานนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะไมค์ก็เลือกสั่งเมนูนอกจากเป็นพวกเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยก็ยังเน้นพวกอาหารสุขภาพค่ะ อย่างผักต่างๆ แล้วก็เต้าหู้ด้วยค่ะ อิ่มมากๆเลยล่ะค่ะมื้อนี้เพราะนอกจากจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วค่ะ ยังสนุกกับการทานอีกด้วย และถ้าเกิดว่าเรายิ่งได้ทานคู่กับเครื่องดื่มชารสมะขามผสมไฟเบอร์ ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ก็ยิ่งอร่อยน่าดูน่าดูไม่ต้องกังวลเลยล่ะค่ะ
เป็นสาวสวยที่ดูแลรูปร่างน่าดูอย่างนี้ ถึงว่าสาวมายถึงได้เป็นไอดอลของสาวๆอีกหลายคนเลย
มาดูกันให้ชัดๆว่าซุปตาคนไหนจะโดนดาวกระจายยิกยอกอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้พุ่งตรงไปที่สาวอ้ำพัชราภาที่ไม่คิดเลยว่าสาวอ้ำจะหยอกเอิญอดีตสองแฟนหนุ่มชื่อเดียวกันตาบาร์บี้กับนาวินต้ากลางเวทีแถลงข่าวแบบน่ารักน่ารักแต่แม่เล่นเอาสองหนุ่มต้าเขาไปไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย
เธอดูงงเธอดูงงตลอดผมใช่ไหม
เธอยังไม่เลิกงงเหรอ 10 ปีผ่านไปที่ยังงงอยู่เหมือนเดิม
คนที่สามโอเค เธองงไหม ไม่อยากมาว่าอย่างงี้
เลิกกันด้วยเรื่องอะไรนะ ตอนนั้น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 
อย่างนี้สิถึงเรียกว่าซุปตาอ้ำพัชราภาจริงๆนะ
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
เลิกกันด้วยเรื่องอะไรนะ ตอนนั้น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 
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก TNT เครื่องประดับจาก Miss Petty และวันพรุ่งนี้กลับมาเจอดาวกระจายใหม่ ที่เก่าเวลาเดิมทาง Modern Nine TV นะคะ สวัสดีค่ะ